สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันอีกเทื่อครับในช่องใหม่อีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ไม่มีหยังหลายครับมื้อนี้ อยู่หม้องเก่าครับพี่น้อง เป็นนาท่งครับพี่น้อง หลังจากคลิปที่แล้วให้เบิ่งบรรยากาศนาดงครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นนาท่งครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศนาท่งยามแลงครับพี่น้อง ลมดีครับมื้อนี้พี่น้อง ลมหนาวมาแล้วครับพี่น้อง อากาศดีครับ บรรยากาศนาท่งครับพี่น้อง สำหรับคนที่ติดตามแล้วขอให้ติดตามกันไปดนๆนะครับพี่น้อง อย่าถิ้มกันไปไสเด้อครับ คอมเมนต์อิหยังกันแหน่ครับพี่น้อง ฮักกันดีกว่าชังกันครับพี่น้อง แต่ว่าคนอีสานไปไสก็บ่ถิ้มกันอยู่แล้วครับ แม่นสิไปกรุงเทพกรุงไทย อยู่บ่อนใดครับ ไปเฮ็ดงานพ้อกันนี่ก็ บ่ บ่ถิ้มกันอยู่แล้วครับ ช่วยเหลือกันตลอดครับ คนอีสานครับ นี่ครับน้ำห้วยก็ ปีนี้ถือว่าบ่หลายปานใดครับพี่น้อง สายห้วยพี่น้อง ก็ดีกว่าบ่มีอยู่ครับพี่น้องนะ สายห้วยครับ อู้ อาบน้ำได้บ่น้อพี่น้อง คือเย็นคักแท้บัดนี้ มันสิได้เซ็นไว้ก่อนซะบ่ โอ๊ย นกอิหยัง ปีนี้ก็ถือว่า ไผอยู่ ขอโทษครับ ไผมีนาอยู่ใกล้ห้วยครับพี่น้องก็ได้เปรียบครับปีนี้ เพราะว่าน้ำมันบ่หลายปานใดครับ ถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่ล่ะครับ อู้ อาบน้ำได้บ่น้อครับพี่น้อง กลับมาทดสอบครับพี่น้อง หางานให้ได้อยู่ครับ เลยแวะมาเบิ่งไร่เบิ่งนาครับ หาเบิ่งแนวสบายตาเจ้าของ จั่งใดก็เบิ่งแยงกันไปแหน่เด้อครับพี่น้อง ช่วยช่วยดัน ซับสไครบ์ให้ครับ ต้นก็เป็นพ่อผมครับปลูกไว้ครับพี่น้อง ต้นกล้วยครับพี่น้อง นี่ครับต้นกล้วย บักหุ่งครับพี่น้องบ่งามปานใด มีครับพี่น้อง นี่บักแตงครับ เก็บไปหลายหน่วยแล้วล่ะครับพี่น้องปลูกไว้ นี่ครับหน่วยนี้กำลังสิได้ผลครับพี่น้อง นี่ครับ ถ้ากินสุกครับหน่วยนี้ครับพี่น้อง เก็บไปกินหลายหน่วยครับ เอาไปตำครับพี่น้อง หน่วยส่ำส่ำตำแซ่บนะครับ นี่ครับหน่วยหนึ่งบ่ใหญ่ปานใดครับ อีกมื้อสองมื้อนี่นะครับ พอได้กินแล้ว ครับ ถือว่าบ่งามปานใดครับ ก็บ่พอได้กินนะครับพี่น้อง ดินบ่ดีปานใด มันเป็น บ่แม่นดินโพนเนาะครับพี่น้อง ลมหนาวจั่งซี้อีกจักหน่อยครับพี่น้อง ใส่เบ็ดกบได้การเลยล่ะครับพี่น้อง ขอแต่ว่ามีกบครับ กินดีปานหยังแหล้ว ถูกลมต้อง โอ้ยสวยคักครับมื้อเช้าครับพี่น้อง รถล้มครับพี่น้องมื้อเช้าห่ามึงเอ้ย ไปไสมาไสก็ระวังแหน่เด้อครับพี่น้องถนนลื่นครับฝนตกบางใดใดครับ จั่งใดก็ค่อยพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับ พี่น้องคนอีสานนำกันครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง